สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่อง
รวมวิ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ ตื่นมา ซ
หาเหยื่อื้
อกับข้าวครับ
แผนกหาเหยื่อ
แผนกหาอาหาร อยู่ ในเมืองร้อยเอ็ดครับ ร้านที่มามื้อ อัดเพลงนะครับ
ข้าวปุ้นซาวสาเกต
มื้อนั้นอัด มาใส่เสียงก็กินอยู่ร้านนี้ครับ อยู่เมืองร้อยเอ็ด มื้อแลงก็ พบพ้อกันอยู่อำเภอเชียงขวัญ
บ้านหยัง
บ้านหยัง
ไม่ได้ท่องไม่ได้ท่องมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วัดใหญ่ศรีมหาธาตุตำบลพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
วัดใหญ่
วันนี้มาหาซื้อ เมนูเผ็ดๆส้มตำครับ
ไก่ทอด
ส้มตำไก่ทอดหลังจาก ผ่านเวลาเช้ามาแล้วก็ เปลี่ยนเมนูใหม่พอชิตากับ
รถแดดขึ้นแล้วต้องกินสุก
กินสุกแล้ว บัดนี้ เปลี่ยนเป็นเมนูส้มตำครับ
มื้อแลงเราก็สิมีเนื้อย่างเลย เนาะ
มื้อแลงเป็นเมนูย่างบ่
ของเขาไหม
เนื้อที่เหลือน่ะบ่
ไป
มื้อนั้นมากินอยู่นี่แหละ ร้านนี้แหละ
แซ่บอันใดแซ่บมื้อนั้นกินอิหยังแซ่บ
แซ่บ มื้อนั้นบ่ก็พวกส้มตำพวกหยังนี่แหละข้าวปุ้นซาวพวก ตำเหลา
ข้าวปุ้นซาวร้อยเอ็ดอยู่บุรีรัมย์น่ะมีเด้ อยู่นี่อั่นมันสิมีประเพณี
มาแล้วอเมริกาโน่
เท่าไหร่คะ
จักบาทครับ
80 บาทครับ
เดี๋ยวพอชิตาเนี่ย อันนี้ครับ
อยู่นี่สิมีบุญนะบุญผะเหวด
ข้างๆมีบุร้านกาแฟพร้อมนะ แต่พระบุญผะเหวดของ
บุญผะเหวดเมือง
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นประเพณีบุญผะเหวดที่ยิ่งใหญ่เลย
ร้อยเอ็ดนี่ก็ เพิ่นสิให้กินข้าวปุ้นเลี้ยงกันเบิดเลยไอ้งานบุญผะเหวดเฮาแล้วเหรอไป แล้วแล้วเนาะ
แล้ว
สมัยกี้มานี่มาหากินข้าวปุ้น เพิ่นร่วมใจกันเด้
เอา โอ้ก็
เอาไหมครับ
แบ่งพันเนี่ย
ฮะ
แบ่งพันบ่
อ๋อจ่ายแบงค์พัน
เออเพิ่นคือทอน20 บาท
ทอนก่อน20
อ๋อ <laughs> นึกว่าเพิ่นว่าแต่แบ่งร้อย
โอเคตกใจ สาเกตนคร
มื้ออื่นบ้านใหม่ชัยพจน์ แม่นบ่
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ มื้อนี้พักอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดครับ จากนี้ไปงาน
20 โล
20 โล จาก GPS ครับ 20 กิโลครับ ขับรถแป๊บเดียวครับก็ถึงแล้ว เป็นจั่งใดรสชาติกาแฟ
ตอนแรกว่าสิพาไปกินอยู่ร้านอ้าย ย้านมันเสียเวลา
บ่อันตำบักหุ่งมันสิจืด คันไปกินกาแฟมันต้องกินกาแฟก่อน
ชาบู เบอร์เลอร์ คือเนี่ย ปลาร้าต้องนัว
กินปลาร้ามาแล้ว หอม สังเกตได้บ่
เพิ่นสิมีความเชี่ยวชาญวะ เรื่องเส้นวะนั่นแหละ
ได้กินซื่อๆก็รู้บ่
ความเชี่ยวชาญเรื่องขนมเส้น เขาถือว่าเป็นของขึ้นชื่อเลย ซั่นเพิ่นสิมีเทศกาลบ่เนาะบุญผะเหวดนี่
กินข้าวปุ้นบุญผะเหวดบ่
เออ เราก็โอ้ก็คือกินได้ซุบ้านเลยล่ะไป ย่างไปนี่ทุกบ้านเขาสิรวมใจกันเฮ็ดนะ
เดี๋ยวลองจิบกาแฟเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง เสร็จแล้วครับสองสามเมนู เมนูส้มตำ ส้มตำ ตำเหลา ได้แล้วครับ เมนู
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับเหลืออีกอย่างหนึ่งเนาะครับ
จ้าเดี๋ยวจะต้มปลาแบบนี้
ครับเหลือต้มปลาครับ เมนูเกือบครบแล้วครับ
คิดอยาก สั่งทีหลังเพื่อน
หยุดทุกวันหวยออกแม่นบ่ครับ
จ้า เอาไปกินที่ไหนคะ
กินอยู่ในรีสอร์ทครับ
อ๋อสั่งเยอะจัง
ครับ มื้อก่อนผมมาที่จำได้บ่
อ๋อที่มาสี่คน
ครับ มาอัดเพลงมื้อก่อนนะ
มากับใคร นักร้องเหรอ
อุ๋งอิ๋งนะอุ๋งอิ๋ง
ชื่ออะไรคะ
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิง
ที่มาวันก่อนนะ
อุ๋งอิงเหรอ
ครับ
อ้าวเหรอ
ครับ ตอนมาอัดเพลงมื้อวันที่เท่าไหร่วะ18
อ๋อ คือหูจักร้านนี้คะ
เพิ่นแนะนำมาเพิ่นว่าแซ่บ
ละใครอ่ะ
ครับ
ใครแนะนำมา รู้จักพี่หนุ่ยลายไทยไหม
รู้จักครับ อันเพิ่นแนะนำมานั่นแหละ
อ๋อ
เกี่ยวกับพวกเพลงนี่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
จะเป็น ครูป่า เป็นแฟนเพิ่น
ครับ
จ้ะ ส่วนใหญ่นักร้องก็จะมานี่แหละ
ครับ
นี่ไง
นี่ครับ ตัวหนังสือสีแดงครับ หยุดทุกวันหวยออกนะ เป็นรุ่นเลขบ่
แม่น เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้นนะ เย็นค่อยว่ากัน
บ่มีอารมณ์บ่ <laughs> วันมือหวยออกต้องหยุดก่อนบ่
บ่เป็นอันกินอันนอน
บ่เป็นอันกินอันนอน
นอนอยู่กับเสด็จสะดุ้งเบิ่งนาฬิกา
สมาธิบ่มีเนาะ ขอมือหนึ่งบ่ขอสองมือ ต่อเดือน
เดือนหนึ่งสองมื้อ คนเราต้องมีความหวัง
ใช่ค่ะ
468มีบ่ มีแต่568
ระหว่างรอครับ ระหว่างรอกับพอจิตากับ
<laughs>
บัดหา ถือเลขสุดเนาะพอจิตะ
อืม
568
เนี่ย568แน่นอน เอ้า สองตัวก็ยังดีเลย
เกือบเสร็จแล้วครับ อีกแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว
ตำลาวปูนาสุกตำป่า ตำสายบัวเหลาหอยแครง ต้มยำปลานิลอะไร 194 บาท
ครบตัวเนาะ
จ้า
ครบอยู่แต่ว่าอันนี้ครบไป8 นาทีเลย
ครบแล้ว
อันไหน8 นาที
อันนี้โบแมน
ไม่ใช่ค่ะ อย่านะของไรเดอร์
อ๋อ
ร้านนี้เปิดมาโดนนะครับ
ไหนคะ
เปิดมานานยัง
เปิดจะ4 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าใหญ่มาอยู่ทางนี้ได้ อ่า5-6 เดือนแหละ6 เดือน 7เดือนแล้ว
มื้อนั้นมากินเพิ่นว่าแซ่บ พอดีมาอยู่ใกล้ๆก็เลยมาซื้อ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มื้อมาอัดเพลงมื้อนั้น
ร้านอยู่ตรงไหน โปรโมทเลย
อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนี่เนาะ ตรงข้ามกับ
อันไหนคะ เส้นหน้าโรงพยาบาลค่ะตรงข้ามบ้านพักผู้ป่วยมะเร็ง
ที่หน้าโรงพยาบาล ครับ
จ้า
ไปผ่านมาทางนี้ก็แวะซื้อได้ครับ
อ่าร้านข้าวปุ้นซาวสาเกตค่ะ
ลอง เบิ่งแล้วครับแซ่บ นี่ครับป้าย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับสวัสดีครับ